สวัสดีค่ะชาวเพจทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาไปเก็บบวบกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันไหนดีอ่ะ เราจะมาดูตัวนี้กันนะคะ เราจะเก็บบวบไปขายที่ตลาด ไหน ป่าตรงไหนอะเนาะ
เออ นั่นแหละ
นี่นะคะ
เออ
เอา เราจะดู ได้แล้ว ได้แล้วเราจะมาเก็บกัน ตัวนี้พอดีไหมนะ หรือว่าน้อยเกินไป
หมอเก็บเลย
เนี่ย ได้แล้ว เรามาดูตัวนี้กัน แก่เกินไปไหมอะ คงไม่
เอาโลด
ได้แล้ว เราจะไปไว้
นี่ตัวหนึ่งนะ
วิธีปาดบวบไม่เหมือนเลย ได้แล้วนะคะ ไหนนะ ไง เฮ้ยแต่ว่ามดแดงเยอะมากเลย
นี่อยู่ข้างบนก็มีนั่น
นี่ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวปาดตัวนี้ก่อนเนาะ
<laughs> ปาดตัวนี้ก่อนมาสั้น
เขาเรียกว่าอะไรอุ้ย
โอ้ยเอาขวดมานำ
อุ้ยมันอันนี้มันไม่ดีแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาตัวใหม่
ตัวนี้เนาะ
เออ
เราต้องปาดให้แบบมีสี
ปาดว่าสั้น ปาดว่าสั้นทุกคน ทุกคน ใช้ ทุกคน
แต่มันลูกใหญ่มันจะแก่เกินไปไหมอะ
มันบ่แก่ดอกตัดเอาไว้ไว้
อืม หมดแรงหมดแรง
อีกแล้ว
เอา เออเอาใหม่เอาใหม่
เอาไปวาง
มีดมันไม่ มีดมัน ไม่เข้าหรือเปล่า
ตัวไหนอีก
ตัวไหนอีกหน้าตรงนู้น
เออ นู่น
ปาดหมดเลยเหรอ อ๋อเราต้องจับตรงนี้เนาะ
เออ เนี่ย อีกตัวนึง สองอันนี้ได้เลยเนี่ย สองอันนี้ได้เลย
ต้อง มันจบอันนี้เลย เบาๆเฮ้ สวยไหม ตัวนี้ล่ะได้ไหม
ตัวนี้ก็ได้อยู่นะ เอาเลย
มันจะอ่อนเกินไปไหมอ่ะ
โอ้ยเขาก็กินอ่อนๆนั่นแหละ
อ๋อ เหมือนว่า ไม่
ตัดมือเจ้าของด้วยล่ะ
ไม่อยากให้ขวัญมัน ไม่อยากให้ขวัญมันหลุดอ่ะ
อย่าเอามือลองสิ
ฝากก่อน ฝากมือกล้อง <laughs> ได้แล้ว พูดภาษาอีสานได้ไหม
เอาตัวไหนอีก
หมดแล้ว
วินู่นไง เห็นไหมนู่นน่ะ นู่นอยู่ในป่าตา
พูดตาดิเฮ้ยมันจะมีอะไรไหมนี่
ไม่มีหรอก ไปเข้าไปน่ะ
มันหกมากเลยเด็ก
มันอะไรนะ
<laughs> มันหก
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรภาษาไทย
มันรก เออ มันยาวมากเลย
เอออันนี้สวยมากเลยเนี่ย
ใส่มาทั้งทีเบิ้ง อันนั้นมันอ่อนเกินไปบ่
ใช่มันอ่อนเกินไป
บ่เอาเนาะ
อืม
นี่ก็หมดเลย นะ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เด้
เอามาเอามาเดี๋ยวถือให้
โอ้ยแต่มดแดงกัด ได้แล้ว นะ นี่อันนี้มันกำลังสีใหญ่นี่แต่ว่ามันอ่อนเนาะ เราจะเอาตัวนี้ไปวาง มีอีกไหม หมดแล้วเหรอ นั่นเราบอก
น่าจะหมดแล้วนะ
เฮ้ยอันนี้ นี่พอเราเอามันมาปลูกบ่
ใช่ หมดแล้วแหละ อ่ะ พอแล้ว
อ๋อ
วิ ลูกใหญ่เลยนี่
รู้จัก
อุ้ยแน่นอนเนี่ย เอาไหมเนี่ย เนี่ย
ว่ามันใหญ่โพด
เอาไว้เป็นพันมันเหรอ เฮ้ยลูกใหญ่นะ เพราะว่ามันซ่อนอยู่ไง
แม่นบ่เห็น อันนี้คือ อันนี้คือต้นอัน อันนี้มันบ่
ต้นงา
อ๋อต้นงา เคยเห็นไหมคะ ต้นงาเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีเมล็ดอยู่ข้างในเนาะ เมล็ดงาอยู่ข้างใน แต่ให้ให้มันแห้งก่อน ต้องหมดแล้วมั้ง แล้วก็ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาไปตลาดนะคะ
เฮ้ยได้นิดได้นิดเดียวเอง
ได้นิดเดียว
สงสัยจะไม่ได้เอา สงสัยจะไม่ได้เอาไปขายแล้วแหละ
ทำกินเอง
เออน่าจะเอาไปทำกินเองนั่นแหละ
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เก็บมีดก่อน สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ